ลีลาที่สวยงามครับ จากไอ้หนุ่มขวัญใจวัยรุ่นสอนชัยฟ้ารั่วบนไอ้หนุ่มภูไทยเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ กับนาฏศิลป์สาวขวัญใจวัยรุ่นแชมป์ปี 3839 จากกาฬสินธุ์เดือนเพ็ญเด่นดวง สร้างสรรค์ผลงานโดยทิวลิปเอนเตอร์เทนเมนต์ นี่คือมหกรรมหมอลำซิ่งครองจักรวาล จะไม่ปรบมือให้กับสอนชัยกับ เดือนเพ็ญบ้างเลยครับสวดสวดสวด ถ้าจะง่วงกันเนาะ เอา เอาเอาเอาโอ้ยตายแล้วสอนชัยเดือนเพ็ญทำไมทำอย่างนั้นเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญประคองขึ้นหน่อยเดือนเพ็ญประคองหน่อยตาย อะไรจะขนาด
โอ้ จังสันเราค่อยว่า ย่ำขึ้นหันจะเฝ้ากินเหล้าหลายๆเมาเหล้าติเท่า แสดงว่ากินมาหลายโพดที่ฉันมัน ไม่ได้กิน เมาติเลยเนี่ย
ตึงตึงเอา
มาเมาเราแม่นเจ้าเมาหยังบ่
บ่แม่นเมา บัดเดี๋ยวบ่หน้าคือผู้ดีอยู่ มันดมบ่เหม็นปานหอยแข้งเน่าแม่
โยกหนึ่งหนึ่งโยกหนึ่ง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 
กะสันสีเว้า
หนึ่งสู้
บ่เนาะแม่เนาะ
หนึ่งโยกหนึ่ง
กินมันเป็นกินอมตะ
เอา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 สู้
โอ้ย
คนไทยสู้
แล้วแม่นสิมาล่ำมือสิมารอกันก็ได้ดิฮะ
ตาย สอนใจตายโอ้
คันสิอีหลีกับพานข่อยซะก่อนเด้อเฒ่าเด้อ
บ่ได้ดอกพี่น้องนุ่งดอกท่านเขาให้ก็บ่ปฏิเสธดอก
หมอลำผู้ใส่มาเป็นตะเที่ยวแท้แม่
บ่แม่นเที่ยวมักมวน
ขอบคุณครับที่ท่านอุดหนุน ทิวลิปเอนเตอร์เทนเมนต์ เราให้ความสุขท่านมาก ให้ความเพลิดเพลินท่านคุ้มค่า ต้องทิวลิปเอนเตอร์เทนเมนต์